อาหารมาแล้วค่ะ <laughs>
นี่ ก็ว่าสิไปหันไปนี่เนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ไปเหมือนเดิม พักอันนี้ก่อนเลยไหม
ได้
วันนี้เรามาที่การ์เด้นนะครับ ฝนกำลังตก
ไปเอิ่นกันเขามาเร็วๆพี่น้อง ขาหมูเยอรมัน อรดีไป พี่อินซีเปย์แล้วเถอะ เปย์อีกก็ได้นะคะพี่ หนูเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ค้างคาในใจ หนูมีอะไรหนูจะพูดกับแกเลย เหมือนทะเลาะกันก็ให้ทะเลาะไปเลยวันนี้ พรุ่งนี้ก็เลิกจบเริ่มใหม่ เมื่อกี้แกพูดอะไรบ้างอะ
ไม่มีลำ
เหรอ กินไหม
กินอยู่แต่เป็นสตรอเบอรี่
น้องโรเล็กมาหรือยังแม่
เปแน่เจ้าของยินซี่
ซอเมนมายังโอ้ย
เราบอกน้ำหมูไข่เลยสอ
บอก
พี่ไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้ นั่น ยิ้มแบบนี้มีลุ้นแน่ๆยิ้มแบบนี้ใจพอดี ยิ้มอยู่ ขอบคุณครับ เห็นไหมขาหมูเราก็ไม่หมดอีกแล้ว
ยิ้มคืออย่าง
กิน
<laughs>
ทุกอย่างเกิดขึ้นมันดีเสมอ
ผู้เจ้าคือยิ้มแบบนี้เลยทนายแท้
กินแม่
ไม่กิน เมื่อวานยิ้มมือซื้อเนี่ยเจ้ากับว่าเพิ่งเนี่ย ยิ้มอย่าง ได้
อย่าพึ่ง นี่ อย่าพึ่ง
เจ้าเนี่ยค่ะ
บ่ไหวแล้วตูบ้าน ใจสิขาดแล้วแมันบ่
ก็สิหาย
ใจสิขาดแล้วเบิ่งคอมเมนต์
แม่ขึ้น ขึ้นโยกกัน
แกงก่อน
โอ้
เอาหนึ่ง กิน กินบ่
พี่เดือนจะมาเว้า พี่เดือนเนี่ยแกงห่อนข่อย
ง่วงไหม